สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง annieonearth นะคะ วันนี้แอนนี่จะมาทำ skincare night routine ให้ทุกคนดูกันค่ะ และเวลาตอนนี้นะคะก็คือ ตี 1:12นั่นเองนะคะ จริงๆปกติแอนนี่ถามว่านอนดึกแบบนี้ไหมเนี่ยก็คือมีนอนดึกแบบนี้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้นอนตีหนึ่งตลอดนะคะนอนตีสี่ไม่ใช่นะคะ ก็นอนประมาณแบบพยายามนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยก่อนเที่ยงคืนได้จะดีมาก แต่ว่าดีที่สุดเนี่ยคือ4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวจะล้างหน้านะคะ เริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลย ไปเริ่มดู skincare night routine ของแอนนี่กันค่ะ step แรกของแอนนี่นะคะก็จะมาล้างหน้ากันนะคะ แต่เราจะต้องเก็บผมของเราก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ผมแอนนี่โดนน้ำเนี่ย มันจะมันทันทีเลยค่ะ ทุกคนอันนี้คือแอนนี่แต่งหน้าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ Makeup Remover นะคะ เช็ดเครื่องสำอางออกก่อนสำหรับ Remover นะคะนี่ใช้เป็นของ bifesta นะคะ นี่สีฟ้านะคะ อันนี้นะจะเป็นสำลีที่แบบว่าใหญ่มากทุกคนเห็นปะแผ่นหนึ่งคือแบบว่า <laughs> ครึ่งหน้านะคะ มันเป็นสำลีออร์แกนิกนะคะทุกคนของยี่ห้อนี้ คือชอบมากเพราะว่าเนื้อสำลีนุ่ม ดูดีมันออกเยอะมาก <laughs> อันนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะ คือใช้เองนะคะทุกคน นี่แหละคือหน้าสดแบบ อันนี้คือรอยของแว่นนะคะ ที่เวลาใส่ไปเรียนเนาะ รู้สึกว่าอันนี้เครื่องสำอางออกหมดจดจริงๆ โอเคแล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะคะ มากันที่โฟมล้างหน้าบ้างนะคะ ตัวนี้ถือว่าใช้บ่อย review ไปหลายคลิปมาก ชอบใช้มาก Smooth E Baby Face Foam นะคะเป็นแบบสูตร Ma First นะคะ อันนี้คือใช้หลายคลิปมาก แล้วก็บอกทุกคนไปใช่ป่าวว่าแบบ ก็จะใช้อยู่เรื่อยๆ แต่วันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งมาใหม่ แนะนำนะคะ ซึ่งใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีเหมือนกัน ของ Kiehl's นะคะ เป็นสูตร Calendula Deep Cleansing นะคะ Foaming Face Wash วันนี้ก็เลยขอใช้เป็น kiehl's calendula นะคะ อย่าลืมนะคะ step การล้างหน้าที่แอนนี่บอกไว้ใน Skincare Routine นะคะ เห็นไหมว่ามันจะแบบไม่ค่อยมีฟอง แล้วก็จริงๆอันนี้เป็นสิวนะเม็ดใหญ่ด้วยทุกคน มันไม่ค่อยมีฟองเลยอะก็คือดีแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ชอบใช้โฟมที่มีฟองเท่าไหร่ โอเค อุ้ย โอเคค่ะ นี่ก็คือ ผิวหน้าที่ล้างหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไป อาบน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แอนนี่นะคะก็จะมามาสก์หน้ากันต่อนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ innisfree นะคะ Super Volcanic นะคะ ตัวนี้จะเป็น มาสก์ผดนะคะ ซึ่ง นี่เลยค่ะคือเนื้อมาสก์มันค่อนข้างแห้งเลยนะ เป็นอย่างนี้ คือขูดออกมาได้แบบเนี้ย นี่ข้างใน ก็เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปผสมน้ำสักนิดนึงนะคะ เพราะดูท่าแล้วมันจะเป็นก้อนๆ คือใช้มาเยอะด้วยแหละ แต่มันก็แห้งจริงอะคืออันเนี้ยถ้าใครหน้ามันอะแนะนำเลย เพราะว่ามันจะดูดความมัน แต่ถ้าใครหน้าแห้ง จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะแบบว่าเหมือนไม่ได้แห้งขนาดนี้ ตอนนี้ก็คือไปเกลี่ยแบบผสมน้ำอุ่นๆ แต่จะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ จริงๆมันดีมากเลยนะ คือพอกไปอะผดหายเลยนะ แต่ว่าไอเนี่ยจะปิดฝาไม่ได้แน่นแบบ สนิทอะมันก็เลยแห้งๆนะคะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. 초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
โอเคเรามาลง skincare ตัวแรกกันเลยนะคะ kiehl's calendula นะคะ เป็นโทนเนอร์นะคะตัวนี้ ก็ทุกคนเห็นใช่ป่ะว่าเหมือนแอนนี่แบบใช้ไปน้อยมาก แต่จริงๆแล้วก็คือ ใช้ไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า หน้านุ่มขึ้นนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ คือใช้มายังไม่นานเท่าไหร่นะ แต่แบบรู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงขึ้นอะ กลิ่นมันอะเหมือนเก๊กฮวยมากทุกคน ก็คือทาลงไปก่อนทีนึงนะคะ แล้วก็เอาสำลีมานะคะ แล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่ง เทลงไปแบบนี้ เช็ดค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Essence นะคะของ innisfree นะคะ Soybean ตัวนี้ก็ ใช้ไปแล้วในคลิปที่แล้ว เนื้อเป็นเจลเจล อันนี้เป็นคนชอบใช้แบบไซส์ขนาดเดินทางมากกว่านะ ทุกอย่างเลย Fresh Rose นะคะ เจลยังไม่ได้เปิดฝา เจลกุหลาบนะคะ อันนี้ก็ใช้ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน เจลแบบนี้เลย หอมกุหลาบมากนะคะ ทาคอด้วย Sleeping Mask เป็นของดร.จาร์ดเห็นหรือเปล่านี่ก็ใช้มาตั้งแต่แบบ แพ็กเกจจิ้งเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะคือใช้มานานมากแล้ว นี่แต้มลงไป ล็อกผิวหน้าความชุ่มชื้นของผิวหน้าเราไว้นี่พอทาใช่ไหมน้ำมันจะแตกตัว ไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นน้ำไหมแต่ว่า ชีวิตจริงไม่ใช่ชีวิตจริง <laughs> ของจริงคือตบแล้วน้ำมันจะแบบว่าแตกออกมานะคะ น้ำแร่นะคะของ Smooth E ค่ะ ตัวนี้ดีฉีดแล้วหน้าเด้งหน้าใสนะคะมันเป็นน้ำแร่เฉยๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันมีสารบำรุงอะไรหรือเปล่าก็รู้สึกว่าเวลาฉีดไปแล้วแบบตื่นมาหน้าเด้งหน้าใสนะคะฉ่ำวาว เสร็จเรียบร้อยแล้วสดชื่นมาก พร้อมนอนค่ะก็หาเวลาสักอย่างน้อยสัปดาห์ละ1วันเนาะที่แบบว่ามาดูแลปรนนิบัติผิวของเราหลายๆขั้นตอนแบบนี้นะคะเพราะว่าแอนนี่ก็ไม่ได้ดูแลแบบครบถ้วนมาสก์หน้าอะไรเงี้ยทุกวันขนาดนั้นนะก็ทำเป็นบ้างสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งนะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แอนนี่ด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะแล้วก็ติดตามแอนนี่ทาง IG ตรงนี้นะคะใครมีคำถามอะไรเข้ามาเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้แอนนี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายง่วงมากแล้ว บ๊ายบาย เกือบลืมนะจริงๆเพราะว่าปกติทาแบบ ก่อนนอนคือหัวอยู่ที่หมอนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยหยิบ วาสลีนมาทานะคะเป็นลิปมัน ตื่นมาปากจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ อันนี้อีกเหมือนกันคือเอามาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าก็จะโชว์ให้ทุกคนดูแต่ว่าที่จริงแล้วคือวางไว้บนเตียงนะคะทาไว้แบบตอนอยู่ข้างบนเตียงแล้วอะไรอย่างนี้อันนี้จะเป็นครีมทาผิวของอันนี้นะคะอันนี้ก็คือยังไม่จบคลิปปะ <laughs> อันนี้เป็นครีมทาผิวของอันนี้นะคะเป็นของ Soap and Glory นะคะซื้อที่บูธ หอมมากเนื้อจะเป็นแบบ butter cream มันจะหนักกว่าโลชั่นหรือครีมทั่วไปนิดนึง อันนี้เอาไว้ใช้นะเพราะว่าหนึ่งคือมันจะมีช่วงหน้าหนาวของเชียงใหม่ อากาศธรรมดาก็ต้องทาครีมตัวนี้นะคะ มันจะหนาวมากเลย มันจะมีช่วงที่หนาวมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่นอนห้องแอร์นะคะ ตัวนี้ดีหอมด้วยกลิ่นอะ โอเคไปละจริงๆค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นี่ด้วยวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย